เฮดังๆ วันที่หนึ่งตุลาคม ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน รับเงินคนละ ห้าร้อย บาท นาน สาม เดือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายดนุชาพิชยนันท์ รองเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช และนางสาวกาญจนาตั้งปกรณ์ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายภาษี สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลัง ก็ได้แถลงผลการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบส โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบหลักการมาตรการการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ และเพิ่มกำลังซื้อให้แก่กลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย และประชาชนทั่วไป ตามข้อเสนอของกระทรวงการคลัง โดยแบ่งเป็นสองโครงการได้แก่ โครงการที่หนึ่ง โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อการอุปโภคบริโภคที่จำเป็น จำนวน ห้าร้อย บาทต่อคน ระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็มีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสี่ ล้านคนที่จะได้รับสิทธินี้นะคะ โครงการที่สองนะคะ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งนะคะ ซึ่งภาครัฐก็จะร่วมจ่ายแล้วก็เน้นช่วยเหลือประชาชนในระดับฐานราก ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบ ล้านคน โดยจะเปิดลงทะเบียนในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะมีการใช้จ่ายตั้งแต่สิ้นเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ก็ไม่เกินคนละ สามพัน บาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย หาบเร่แผงลอย ที่ไม่ใช่นิติบุคคลหรือว่าร้านสะดวกซื้อหรือว่าธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ โดยในช่วงท้ายนะคะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าจะมีการเร่งรัดนำผลการประชุมเพื่อเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ให้ทันภายในสัปดาห์หน้านะคะ เพื่อให้การดูแลพี่น้องประชาชนได้รวดเร็วต่อไปนะคะ สรุปนะคะทางสบสนะคะ ก็จะเพิ่มเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ ให้เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ นั่นก็คือเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน แล้วก็เดือนธันวาคมนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ ห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ